ฉันรู้สึก เราไม่ควรไปทางนั้น
นี่ไปด้วยกันนะคะพี่หนูไม่อยากไปคนเดียวถึงจะถูกห้ามไว้ไม่ได้แต่หนูกลัวนี่คะที่จะไปทางโน้น
ไม่นะ
ฮะ
พาเขาไปทางนั้นไม่ได้นะ
ฮะเออ
ไม่เอาก็หนูจะไปกับพี่ชายนี่นะ
ได้โปรดเถอะนะช่วยพาเด็กคนนั้นไปส่งให้ทีเถอะนะ
แต่ว่าเมื่อกี้นี้บอกว่าพาไปไม่ได้นี่
ไปเถอะค่ะพี่นะคะ
ไม่ได้ ไปทางนั้นไม่ได้
เพราะหนูนี่อยู่ข้างใต้นี่มาตลอดก็เลยรำคาญใช่ไหมคะคุณอยากให้หนูไปใช่ไหมล่ะ
ข้างใต้เหรอ
หนูไม่ได้มาที่นี่เองสักหน่อยนึงแล้วก็ไม่ได้อยากจะอยู่ด้วย <laughs> ไปนะ
ได้โปรดเถอะ อย่าปล่อยให้แกไปทางนั้น ถ้าไปทางนั้นแล้วจะกลับออกมาอีกไม่ได้ จะไม่สามารถ กลับไปสู่ที่ที่สว่างได้อีกนะ
หนูไม่อยากอยู่ที่นี่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว
กลิ่นแบบเดียวกันออกมาจากตัวเด็กคนนี้ด้วย
ทุกคนอยู่ทางโน้นหนูรู้ว่าอยู่กันเยอะเลยแต่ว่าทางโน้นมันเหงานี่นะถึงจะอยู่กันเยอะแต่เหงาอยู่ดี
ฮะ เข้าใจแล้ว เด็กคนนี้ พี่ว่าเธออย่าไปทางโน้นเลยดีกว่านะ
งั้นหนูควรจะไปทางไหนดีล่ะ
อะ อะ ไปข้างบนกันเถอะ
หนูไม่อยากไปข้างบน
ทำไมอ่ะ
แต่ตอนเนี้ย หนูสกปรก ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วด้วย ทุกคนต้องพูดว่าหนูน่าขยะแขยงแน่ๆเลย
ไม่พูดหรอก
โกหกพี่จะต้องพูดแน่
แต่พี่ไม่พูดแน่ พี่รับรอง ไปกันเถอะ ไม่เห็นจะน่าขยะแขยงตรงไหนเลย เธอเก่งมากนะ ที่อยู่คนเดียวมาได้ตลอด ฮะ โดเมกิ เอ๊ะทำไมมืดแล้วล่ะเนี่ย
นายเนี่ยนะ ช่างเถอะ ฉันเหนื่อยแล้วล่ะ
หาเหนื่อยอะไรของนายน่ะเอ๊ะ
ก็ถ้าต้องยืนตากฝนอยู่เป็นสิบชั่วโมงก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาอยู่แล้วแหละนะ
สิบชั่วโมงเหรอ แล้วคุณยูโกะ มาทำอะไรที่นี่ครับ
ลำบากเธอแล้วนะ
เหรอ ที่ใต้ต้นไฮเดรนเยียผมรู้สึกเหมือนมีเงาอะไรดำๆเข้ามาปกคลุม ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะนานขนาดนั้น ผมรู้สึกเหมือนผ่านไปแค่สิบนาทีเองด้วยซ้ำ
แต่ความจริงตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะ
ที่ที่เด็กคนนั้นหลงทางอยู่ คือที่ไหนล่ะครับ
เส้นแบ่งระหว่างโลกนี้กับโลกโน้น เป็นช่องว่างของโลกของคนตายกับคนเป็น
งั้น ที่ที่มีกลิ่นเหม็นโชยมา ก็คือที่ที่พวกคนตายอยู่สินะครับ
ใช่ แต่ว่าโลกของคนตายก็มีอยู่หลายแบบนะ ที่ที่เด็กคนนั้นคิดจะไป เป็นที่อยู่ของคนตายที่เคยหลอกลวงคนอื่นให้ทุกข์ทรมานจนถึงแก่ความตาย
แล้วทำไมเธอต้องไปที่นั่นด้วย
เธอจะพานายไปด้วยใช่ไหมล่ะ ถึงเธอจะแค่เหงาที่ต้องไปคนเดียว แต่นั่นคือโลกของคนตายนะ นั่นก็คือเธอคิดจะฆ่านายยังไงล่ะ
อะไรกัน
ถึงเธอจะไม่รู้ตัวก็ตามทีเถอะนะ แต่บาปที่ก่อหลังจากตายนะ มันก็หนักพอๆกับตอนที่มีชีวิตอยู่นั่นแหละ เพราะเหตุนี้ไฮเดรนเยียถึงได้พยายามห้ามไง เสียงที่วาตานุกิได้ยินตอนที่อยู่ในความมืด ก็คือเสียงของไฮเดรนเยียนี่แหละ
ไฮเดรนเยียเป็นคนรั้งเราเอาไว้เหรอเนี่ย เพราะอยากให้เราช่วยเด็กคนนั้น
แล้ว นายก็ต้องไปขอบคุณโดเมกิคุงเขาซะด้วยนะ
ทำไมล่ะครับ งงมาก
เจ้าคนสมองกลวง ลองคิดดูให้ดีๆสิยะ อีกนิดเดียวนายก็จะฆามไปโลกโน้นอยู่แล้ว แต่ที่กลับมาได้เนี่ยเพราะอะไร
อ๋อ เพราะมีหยดน้ำตกลงมาจากข้างบนพอเงยขึ้นไปก็เห็นริบบิ้น
คนที่ยืนถือมันไว้ก็คือโดเมกิคุงนี่แหละ ฉันสังหรณ์ใจอยู่ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ก็เลยแวะไปดู ก็เลยรู้ว่าตั้งแต่วาตานุกิหายไปจนกระทั่งฉันเดินไปดู โดเมกิคุงไม่กางร่มแต่ขุดดินที่ใต้ต้นไฮเดรนเยียท่ามกลางสายฝนโดยไม่หยุด เพราะคิดว่าวาตานุกิอาจจะถูกฝังอยู่ใต้นั้น ในทางกายภาพแล้วเขาไม่ได้อยู่ใต้นั้นหรอกนะ ขุดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก
งั้นต้องทำยังไงล่ะครับ
ถือริบบิ้นเอาไว้สิ ถ้าวาตานุกิพกริบบิ้นอีกเส้นหนึ่งติดตัวเอาไว้ เขาอาจจะรู้สึกตัวก็ได้ เธอจะรออยู่ที่นี่จนกว่าจะถึงตอนนั้นไหวไหม
ยืนตั้งสิบชั่วโมง เหรอครับ
บาดแผลที่โดเมกิคุงได้มาตอนที่จัดการกับแองเจิลน่ะถ้าโดนความเย็นมันจะแย่ลงนะถึงเขาจะไม่พูดอะไรก็เถอะ
เออเออ
เมื่อกี้นี้ทางตำรวจติดต่อเข้ามาแล้วล่ะครับ ดูจากเสื้อผ้าคาดว่าเป็นเด็กที่หายสาบสูญไปเมื่อปีก่อนครับ
งั้นเหรอ เรื่องของคดีปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปก็แล้วกัน ถึงจะอยู่ในสภาพที่เปลี่ยนไป แต่ถ้าได้กลับไปสู่อ้อมอกของคนที่รักและได้รับการทำพิธีอย่างถูกต้องเธอก็น่าจะไปสู่โลกหน้าที่แท้จริงได้
โล่งอกไปที
นี่เป็นของที่คุณปู่ของผมเคยใช้ครับ
อืมไอ้นี่ก็พอแล้วล่ะ สำหรับค่าตอบแทนที่แนะนำเรื่องริบบิ้นนะนะ
เออ
เยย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 
ขอบคุณสิ
เร็วสิเร็ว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 สิ
อะไร
อะฮะขอบเกยอะ คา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 
นึกว่าจะหมดสภาพเลยอุตส่าห์แวะมาดูแต่ก็อึดดีเหมือนกันนี่นา
อะ
ขอบใจมากเลยนะที่อุตส่าห์ช่วยน่ะ
ไม่ละครับดีแล้วล่ะเพราะศพของเด็กคนนั้นก็ถูกพบแล้วด้วย
ฮะ
เออ ก็เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่เป็นอะไรแล้วนะครับ
แล้วมันเรื่องอะไรที่ฉันจะต้องไปช่วยมนุษย์ด้วยล่ะ
เอ๊ะ
ที่ฉันอยากจะช่วยน่ะ คือไฮเดรนเยียต่างหากล่ะไฮเดรนเยียต้นนั้นน่ะมีจิตวิญญาณนะและเป็นบริวารของผู้ดูแลฝนด้วย เป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่มีค่าและหาได้ยากมาก เหมือนกับพ่อหนุ่มคนนั้นยังไงล่ะ แต่ต้องมาถูกเลือดจากศพย้อมจนเป็นสีแดงฉันก็เลยกลุ้มใจ เพราะศพน่ะเป็นพิษร้ายสำหรับดอกไม้ที่บริสุทธิ์
แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นล่ะครับ
ไม่เกี่ยวซะหน่อย
แต่ว่า
ก็ในเมื่อมนุษย์ไม่เคยช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องไปช่วยเหลือมนุษย์ด้วยล่ะ ของตอบแทนจะส่งให้วันหลังก็แล้วกันนะ
ได้
ฮะ
เฮ้ย เด็กคนนั้นเห็นอิตานี่มีดีตรงไหนกันนะอยากรู้จริงๆ
ฮะ ฮะ อ่าเดี๋ยวครับ คุณยุโกะเขาพูดเรื่องอะไรครับ
เอาดื่ม
ข้าดื่มเลย
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวสิครับเมื่อกี้เขาพูดถึงใครอะเรื่องไม่ดีหรือเปล่าเรื่องร้ายใช่ไหมครับ
อ่าเบียร์อร่อยจริงๆนะ
นี่เดี๋ยวสิครับบอกผมทีโธ
ขา ตัวเล็กก็อร่อยด้วยนะ
่ช่วยบอกผมหน่อยสิครับคุณยูโกะ
<laughs> เหมือนโนบิตะจริงๆด้วย
นั่นสิครับ
โอ้ยโนบิตะ
จิตที่ปรารถนา ความรู้สึกที่อยากได้ คำสาบานไว้ข้างหลังสิ่งนั้นอยู่เบื้องหน้า เพียงหลับตาใจก็คิด เมื่อใจคิดก็บังเกิด เมื่อสิ่งนั้นบังเกิดผลก็ต้องตามมา เมื่อได้แล้วก็อยากได้อีก โฮลิดตอนต่อไป ข้อตกลง ความปรารถนาของเธอ ฉันจะช่วยให้เป็นจริงเอง